เพิ่นประกอบจังสั้น ล้างหน้าศพตะกอนก่อนที่จะเผาจริง
ข้าวไว้ใส่บัดนี้
เมรุลอยจะไม่เหมือนกับที่เราเผา
หอดย่ามสิใส่
เอ่อเรียกว่า
แม่เร็วๆแม่
เมรุไฟฟ้าเอ่ยหรือเป็นตัวเมรุ อันนั้นจะอีกอย่างหนึ่ง นะ แต่ของเรานี่เอากระชับเวลาสักนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะประกอบพิธี ก็เฉพาะ ลูกๆหลานๆวง สากนาญาติโดยเฉพาะญาติสนิทมิตรสหาย ผู้ที่ ใกล้ชิดกับคุณพ่อไมกิจชิมหลวงหรือว่าพ่อหลอดของเรานั่นแหละ เป็นวาระสุดท้ายทุกท่านเรามาร่วมส่ง ดวงจิตวิญญาณ ดวงจิตวิญญาณไปสู่สัมปรายภพภายภาคหน้าก็ขอเจริญพรขอบคุณ คณะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีหรือศรัทธาจากใกล้จากไกลก็ดี เรียกว่าที่คุณพ่อให้ความเคารพ ท่านก็ให้ความเมตตา มา ส่งสการในวาระสุดท้าย นะ พรุ่งนี้เราจะทำบุญตักบาตรอยู่ที่บ้าน แล้วก็เป็นวันพระด้วยคงจะสายหน่อย นะอาจจะเป็นการสวดพุทธมนต์ สวดพุทธมนต์เสร็จก็ทำบุญตักบาตรถวายมัตตกภัตถวายปราสาทผึ้ง เรียกว่า เอาให้เสร็จเรียบร้อยเลย แล้วก็ช่วงเย็น ก็มีมหรสพสมโภช คณะลูกๆหลานๆคณะทีมงานเสียงอีสานของเรามาสมโภชในการทำบุญอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลมาให้คุณพ่อไปกิจชิมหลวงและพ่อหลอดของเรา แล้วก็ วันที่ยี่สิบก็จะประกอบพิธีลอยอังคารที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายคงจะเป็นวัดไหโศกนะ เพราะฉะนั้นก็ หวังว่า เครือญาติญาติธรรมทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ส่วนที่ยังอยู่ท่านก็อาจจะไปร่วมพิธี ท่านที่กลับแล้วก็ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพปลอดภัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆที่หลายๆแห่งนะก็เรียกว่าคุณพ่อหลอดของเรานั้นหรือว่าคุณแม่อุไรชิมหลวงนกน้อยอุไรพรก็ยังมีสายบุญสายธรรม ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เมตตา นะจากไกลจากไกลกรุงเทพมหานครจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนครสวรรค์จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเพชรบูรณ์นครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดหนองคายหนองบัวลำพู หลายที่หลายแห่งนะก็เรียกว่ามาส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อไมยจิตฉิมหลวงหรือพ่อหลอดของเรา วันนี้ทีมงานลูกๆหลานๆเสียงอีสานก็แสดงเหมือนเดิมอยู่ที่อำเภอโนนสะอาดนะ ก็ มาส่ง ดวงวิญญาณปู่หลอดพ่อใหญ่หลอดหรือว่าผู้ทีมนำทีมงานเสียงอีสาน เป็นประมุขประธานดูแล แล้วก็ มาสร้างสรรค์ผลงาน คณะเสียงอีสานจนถึงปัจจุบันนี้ นะ เราจะคุ้นเคยดีในเสียงของท่าน เหมือนกับพ่อแสนรักเมืองโคราชนั่นแหละ เสียงมีอำนาจมากพอพูดขึ้น ก็ เรียกว่า สงบนะสยบนะตั้งแต่สมัย วงดนตรีลูกทุ่ง สายันสัญญานั่นแหละท่านก็ยังนำเสียงก็ยังเหมือนเดิม อันนี้ก็เรียกว่า พ่อใหญ่หลอดก็เหมือนกันนะ ในนามบ้านเลขที่ห้า ห้า ห้านี่เราจักเนาะ บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เนาะคุ้นเคยจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นเสียงของคุณพ่อก็ยังดังก้อง หูทุกท่านแล้วก็ยังอยู่ในจิตในใจของ ลูกๆหลานๆทุกๆท่าน หรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของคุณพ่อ นะก็เรียกว่า สร้างผลงานมาเยอะมีลูกๆหลานๆมีบริวารเยอะก็มาให้ความเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็น ลูกแพรอุไรพรไหมไทย หัวใจศิลป์ไหมไทยอุไรพรเหมือนกันนั่นแหละปอยฝ้ายเป็นจับอะไรพรปอยฝ้ายอะไรพรเหมือนกัน ความมอดใจจื้นหลายท่าน นะเรียกว่าเป็นทีมงาน เก่าแก่ของคณะเสียงอีสานก็ยังให้ ความรักความเมตตาเคารพกับคุณพ่อ มาส่งสการ ในวาระสุดท้าย ของคุณพ่อไมจิตรชิมหลวงหรือว่าคุณพ่อหลอดของเรา ก็หวังว่าดวงจิตวิญญาณท่านรับทราบก็คงจะปลื้มปิติปลื้มใจ ที่ลูกๆหลานๆก็ยังให้เกียรติยังไม่ทิ้ง นะ ถ้าพูดว่าเราก็ยังมา เขาเรียกว่า มา ทรงเพิ่นขึ้น สู่สุคติ สัปรายภพ มาทรงดวงจิตวิญญาณ มาเมียนตะกอนทอดฝุ่น ขอเจริญพรขอบคุณทุกหน่วยงาน หรือท่านนำเหรียญมาอะไรไม่ว่าจะเป็นพัดลม เครื่องใช้ไฟฟ้า เหรียญดอกไม้สด ไม่สามารถที่จะพรรณนาอ่านได้ นะ ทั้งโรงทานทั้งขนมบริษัท โกเบต อิ่มคุ้มเต็มคำก็ต้องขนมโกเบตนะ ท่านสุนันท์ท่านก็มาเป็นเจ้าภาพตั้งแต่เมื่อคืนพร้อมทีมงานของบริษัทขนมโกเบตนะนี่อยู่ใน ฤดูกาลนี้ยังดูแลคณะเสียงอีสานนะ แล้วก็ กาแฟตานกน้อยอุไรพร